แตงโม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยเห็นท่านผู้ชมเหมือนพวกเราสองคนไหมครับ
วันนี้เราไปแอบเล่นมานะคะทุกคน
ท่านผู้ชมคิดท่านผู้ชมเหมือนพวกเราไหมครับแตงโมนะครับ มันเกิดตรงไม้
ตรงนี้เลยเนาะแต่ทุกคนถ้าคุณอยากรู้อยากนี่ไงครับนี่มันโผล่เลย
มะนี่ถ่ายปกคลิปเลย
นี่เดี๋ยวทุกคนนะอันนี้เขาวางเฉยๆนะถ้าเราไม่วางก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่วางมันก็ปล่อยให้มันสักครู่ก็จะอันนี้พี่
เอาแตงโมมาหิว
เดี๋ยวพวกเราจะไม่วางนะคุณเนี่ยเดี๋ยวปล่อยครับถ้าปล่อยมันเอาไว้อะมันก็จะโผล่ขึ้นมาตามธรรมชาติเฮ้ย เฮ้ย
มันมีแตงโมอีกไหม
ไปต้นอ้อยเนี่ยเริ่มสูงแล้วเนี่ยแต่ไม่ตัดนานเลยไม่ได้เล่นนาน เราไปแอบเล่นมา
<laughs>
นี่เราไปแอบเล่นมาส่วนไอ้ต้นยาวยาวๆนี่เพื่อน นี่เพื่อนอันนี้เพื่อนไป ส่วนที่เหลือนี่เราปลูกเอง
ท่านผู้ชมดูไว้นะครับมินโวดีฝ่าไม้ครับ ล้อเล่นครับมันก็
นี่ทุกคน
มันดีกันทั้งสองเกมนั่นแหละครับ
สองเกมกับสอง สองใช่นะ อุ้ยตาอย่ามากวน
เหลือแค่ไมค์ครับมันเล่นกับเพื่อนยากเท่านั้นเองเย่
วันนี้เพื่อนไอ้เมลไม่มานะ
ใช่ ไอเวนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่เล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอันนี้ยังไม่หนักยังไม่พออีก
แบบมันดูคลิปเราแน่เลย
อันนี้มันเป็นลูกกากบาทกับบวก
ลบแม่งเลยใครก็ไม่รู้
เป็นระเบิดอันนี้มัน
น้องไม่ยอม
ไม่ใช่เป็นระเบิด
ลืมบอกฟาร์มข้าวเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
กว่าจะทำเสร็จคิดก่อน
แบบจบคลิปแล้วมันก็ ต่อไม้ คนเหนื่อย
ต้นกล้วยเรายังไม่ตัดเพราะว่าเราขี้เกียจตัด
รอให้มันโตเท่ากันก่อน
โคตร เมื่อไหร่ต้นไม้ก็ไม่ยอมโตสักทีเนี่ยแตงโมก็ยังไม่ยอมเนี่ย
ใช่
แต่จะโตขึ้นมา จะเอาขนม กับ นายอ่ะ เฮ้ยอย่าตีนี่จะตาย จะตายหยุด ฆ่าตัวตายดีกว่า
ฮะ
วันนี้เราอยู่วันที่14แล้วนะ
อ๋อสิ
ไม่จำกัด
ฉันปลูกยังไม่โตจ้ะ
มันเขียนว่าไม่จำกัดก็ดูจากหน้าคุณได้เลยวันที่14
โนโนอะ
เดิน เอาแตงโมดู เนี่ยมันเกิดต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยทุกคนไม่ได้เขาไม่ได้วางนะเนี่ย ไม่ได้วางเลย
ใช่ เนี่ยไม่ได้ปลูกแตงโมด้วยนะเนี่ยมันปลูกแครอท
มันฝรั่งอยู่นะ
มันคือแครอท
จริงฝรั่งมันฝรั่ง
มันคือแครอท ดูไงเป็นมันฝรั่งมันนะ
โอ้นี่ไงต้นข้าวแล้วมีตัวนี้ด้วยนี่อุดอุดไม่มาอุดอุดอุดตามกันสองคนด้วย
ลาก่อนนะอุดอุดแกได้จากโลกนี้ไปแล้ว
แต่โง่ อุดอุดโง่ใช่ คิดสั้น นี่ตรงนี้เลย นี่นะตรงนี้เรียนเห็น เนี่ยมาดูดิด้านนอกอ่ะ
ไม่เห็นน่ะนอนอยู่
โอ้เนี่ยมันแถวรู้นี่
ไม่มันเราไม่เชื่อ
เดี๋ยวเองมาดูตรง เนี่ยเนี่ย แถวเลย สามแถวเลยเนี่ยเป็นแถวหนึ่ง อันนี้แถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวห้าเลยเหรอ
อันนี้แถวหกดิ
โอ้
นี่ มีคนบ้าแล้วเนี่ย
นี่ฉันอันนี้เพิ่มพื้นที่นิดนึงนี่ตรงนี้เลย
อันเนี้ยข้างหลังเนี่ยแม่งจะทำเป็นอะไรดีอะ
เป็น บ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่า
อุ้ยเรามีปลาแล้วย้ายไม่ได้
เฮ้ยถ้าเรามีปืนแบบแบบอะไรนะไข่แบบเอาไข่สีเขียวๆอ่ะแบบ200ถ้าแบบติด1,000อ่ะเราก็สามารถซื้อแบบอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกปืนไข่อ่ะ นอนนอนให้หมดนอนรีบวิ่งโซเจอร์ไอ้ตูดเอ้ย
มานอนแล้ว แต่คิดมา จะดู บ้านไป
ถ้าอยากรีบกับโซเจอร์ ที่มันอยู่ในทะเลมีสัตว์ทะเล
ทำไมนอนอ่ะ ตายแล้วนอน
หามาได้เสร็จ
ตายแล้วนอน
ที่มันเสร็จที่เตียงนี่ไม่อยู่อันนี้ไม่อยู่นี่เสร็จนี่
นี่เอาต้นดอกทานตะวันไปปลูกดิ บ้องกัญชาดีกว่า
จำได้ผมปลูกไว้ตรงไหนวะจำไม่ได้เลย
บ้องเขาเรียกว่าบ้อง
บ้องกัญชา คนดูนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันนะครับ วันนี้ จำ
เตรียมตัวแหลกกันได้เลยพี่น้อง เอา one two three let's go
ดึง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 
เอา ไม่เห็นแหลกเลย มันแหลกตรงไหนวะ วางเลยวางกลับคืนสู่ธรรมชาติ
เฮ้ย
ไม่เอาอย่าวางตรงนี้มันไม่สวย วางแบบเป็นแนวนี้แหละ
มันก็สวย เราจะเก็บง่ายเอาไว้ทำเป็นกระดาษพี่เก็บง่ายไว้
เป็นร้อยเลยมีผู้ชายเป็นร้อย ผู้หญิงเป็นหมื่น ขอบคุณมาก
อาหารที่เก็บอาหาร ถ้าจะมองบ้าง fish pot
อะไรใครพูดเดสทอยแถวนี้วะ
ทรัพยากรน่าเกลียด
พวกโง่เง่า อะไรอ่ะเป็นไร
ประกาศเดี๋ยวประกาศรายชื่อตอนเดี๋ยวเราก็จะมีคำถามราย ชื่อผู้โชคดีตอนท้าย
เราจะมีนายก ผมรักนายกตู่ครับ
เราไม่ประกาศแล้วกันประกาศเขียนประกาศ
แล้วทำหุยไล่กาต่อแล้วทำหุยไล่กา
อะไร โอ้แตงโม
แตงโอแตงโอแตงโม แตงโอลูกโอไรไหล เนี่ยกงวูรูเนี่ยแม่งไม่ต้องทำแล้วเนี่ย
นี่ โอเค
เนี่ยกอง เราจะทำการ
นี่แล้วผมได้รู้มาแล้ว ได้รู้มาแล้วสักสี่อันอีกเร็ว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  เอาคุณสิ
เร็วอะไรอ่ะได้แล้ว
พี่เราจะทำอีกอันนึง เอ้ยแต่เรายังไม่ได้ทำไอ้พวกนี้มันลามเนี่ยไอ้อะไรนะสีเหลืองอะที่มันจะทำให้มันลามทำไม่เสร็จเลยลาม เพื่อนมันสวยขึ้นไงพี่เพื่อนมันสวยขึ้น
แย่กว่าเดิม
ไม่สนเว้ย
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้มีเท่านี้แหละ
ทีมนี้
ไอ้
เราจะได้นี่ไง
ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับคลิปในวันนี้ ไอ้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบาย